มาแล้วค่ะ คลิปแรกของวันนี้เลย คลิปนี้มุ้ยอยากจะมาขอพูดคุยนะคะ โอเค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 ไม่ต้องคุยชาไม่ต้องคุยแม่คุยก่อนแล้วเดี๋ยวชาค่อยคุยโอเคไหมอ่ะโอเค อ่ะคลิปคลิปนี้นะคะแม่มุ้ยอยากจะฝากเอาไว้นะคะชาแม่บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุย เดี๋ยวค่อยคุยให้แม่คุยก่อนโอเคนะรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม อ่ะรู้เรื่องรู้เรื่องฟังฟังแล้วคอยอ่ะ คลิปแรกของวันนี้นะคะจะบอกว่าเมื่อคืนที่แม่มุ้ยไลฟ์สดจะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งจะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งเม้นต์มาว่า เก่งนะคุยกับหมารู้เรื่อง อ่ะแม่มุ้ยไม่โกรธนะคะคือแม่มุ้ยไม่โกรธ เพราะว่าโดยชีวิตประจำวันแม่มุ้ยอ่ะนอกจากเปิดร้านกาแฟแม่มุ้ยก็จะมีเฮียชานี่แหละเป็นเพื่อนคุยกับเฮียชารู้เรื่อง แล้วก็แม่มุ้ยก็เลยแนะนำว่า เออให้ไปดูในช่องแม่ว่าแม่ว่าเฮียรู้เรื่องจริงๆแม่คุยกับเฮียคือเราสื่อสารกันอะเรารู้เรื่องจริงๆเฮียรู้เรื่องที่แม่พูดอ่ะแล้วแม่ก็จะรู้ว่าเฮียต้องการอะไรอย่างเช่นเฮียต้องการน้ำแดงเฮียต้องการข้าวเฮียหิวข้าวเฮียจะไปเที่ยวแล้วเวลาแม่ขอเฮียไปไหนเงี้ยเฮียก็จะแบบไม่ค่อยโอเคคือเราอยู่ด้วยกันเราคุยกันเราสื่อสารกันเรารู้เรื่องทีเนี้ยแม่มุ้ยอ่ะอยากจะฝากถามแม่แม่หน่อยว่าแม่แม่บ้านไหนอ่ะที่เลี้ยงน้องหมาที่เลี้ยงที่เลี้ยงน้องหมาเวลาแม่คุยกับน้องหมาบ้านแม่รู้เรื่องไหม หรือว่าเป็นแม่มุ้ยรู้เรื่องกับเฮียอะไรอย่างนี้แม่แม่ท่านไหนที่มีน้องหมานะคะที่มีน้องหมานะคะ เลี้ยงอยู่ตอนนี้คือสื่อสารคุยกันอะรู้เรื่องไหม แต่ของแม่กับเฮียนี่คือเราเข้าใจกันนะเรารู้เรื่องกันนะอ่าใช่ไหมลูกใช่ไหมชาครับชาครับ อ่าเห็นไหมเวลาแม่ไม่คุยเขาก็ไม่คุยกับแม่นะแต่เวลาถ้าแม่เรียกเขาเขาต้องตอบชาครับ เห็นไหมแม่เห็นปากเขาไหมชาครับ ชาครับ อืมจะเป็นแบบนี้นะคะก็เลยแบบว่าเอ๊ะหรือว่า <laughs> อ่าคิดไปคิดมาเอ๊ะหรือว่าเราเราคุยกันรู้เรื่องกันบ้านเดียวเออแม่แม่บ้านไหนถ้าถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงน้องๆนะคะแล้วคุยกันรู้เรื่องอ่ะแบบแม่มุ้ยกับเฮียชายอย่างเงี้ยดูดินั่งยิ้ม เฮียนั่งยิ้มนะคะแล้วเม้นเม้นบอกแม่มุ้ยหน่อยว่าโอเคบ้านก็รู้เรื่องบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะเม้นบอกว่าบวกหนึ่งอย่างเดียวพอว่าคุยกันรู้เรื่องแม่มุ้ยจะได้อ๋อโอเคน้องเขาคุยเขารู้เรื่องนะเออแม่คุยเขารู้เรื่องนะใช่ปะลูก เออใช่ <laughs> แม่แม่เห็นไหม เห็นไหมมันไม่ได้มีคำว่าลงรู้เรื่องไหมโอเคไหมไม่มีนะคะใช่ปะลูกก็คือโอเคโอเคใช่ใช่โอ้ชารู้เรื่องโอ้ชาเก่งอืมชารู้เรื่อง ชารู้เรื่องที่สุดลูก อืม งั้นเดี๋ยวแม่จะคุยให้ฟังจะคุยกับเฮียให้ดูนะคะ สดๆเลยจะบอกว่าเฮียเป็นอะไรที่จะไม่ยอมอยู่บ้านแล้วคือเรื่องจริงถ้าให้เขาเฝ้าบ้านเขาจะไม่ยอมหน้าตาเขาจะออกเลยดูฟังดูฟังแม่แม่ดูนะ ชา เดี๋ยวแม่มานะ เดี๋ยวแม่มาได้ไหม แม่ไปแป๊บเดียว แม่ไปหาเพื่อนก่อน แล้วเดี๋ยวแม่มาชาคอยแม่อยู่บ้านได้ไหม นะ คอยแม่ อยู่บ้านนะเดี๋ยวแม่มารับชา นะ ให้แม่ไปข้างนอกก่อนชาเฝ้าบ้าน โอเคไหม ไม่นะคะไม่เห็นไหม นะเดี๋ยวแม่มานะนะเดี๋ยวแม่มานะนะครับ นะครับสัญญาสัญญา สัญญาก็ไม่เอาสัญญาก็ไม่เอาแม่แล้วใครว่าเขาไม่รู้เรื่อง ใครว่าเขาไม่รู้เรื่อง เนี่ยแม่คุยกับเขานะคะแม่คุยกับเขาแบบนี้นะเพราะฉะนั้น เอ่อแม่คุยกับเขารู้เรื่องนะคะแล้วเฮียเป็นอะไรที่รู้เรื่องมากเลยนะรู้เรื่องที่สุด หิวน้ำแดงบอกได้กินข้าวหิวข้าวอะไรบอกได้หมดจะออกข้างนอกจะอะไรยังไงถึงเวลาได้ออกต้องออกคือเฮียรู้เรื่องหมดคือเมื่อวานอ่านคอมเมนต์แล้วแม่ก็แบบ ไม่ได้โกรธนะคะอันนี้แม่ออกตัวเลยนะว่าไม่ได้โกรธแต่คือแม่แม่อยากรู้ว่าบ้านแม่แม่อ่าแม่แม่ท่านไหนที่เลี้ยงที่เลี้ยงน้องอ่ะ เม้นบอกแม่มุ้ยหน่อยว่าคุยกับน้องอะที่บ้านอะรู้เรื่องไหม แม่มุ้ยอยากรู้แค่นี้อ่าอยากรู้แค่นี้ถ้าเห็นคลิปนี้นะคะถ้าเจอนะอ่าดูคลิปนี้ดูคลิปแม่มุ้ยนะคะแล้วก็เม้นบอกหน่อย อย่างแม่มุ้ยกับเฮียชาโอเคเฮียชารู้เรื่องเฮียชารู้เรื่องจริงเฮียชารักแม่ไหม อืม นะคะแม่มุ้ยฝากนิดนึงไม่ใช่แค่แม่คุยกับเฮียแค่รู้เรื่องกันสองนะ <laughs> ดูเฮียนั่งยิ้มน่ารักนะคะจุ๊บ อืม ไม่ต้องจุ๊บกลับไม่ต้องจุ๊บกลับไม่ต้องจุ๊บกลับอันเนี้ยจะไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย <laughs> พอพอพอ พอลูกพอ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 บ๊ายบาย